สวัสดีครับ อยู่กับช่องกลิ่นโคลน channel นะครับ วันนี้พามาชมข้าวจัสมินเบอร์ ยี่สิบ ครับ แปลงนาดำครับ ที่ อี พี แรกนะครับที่เรา อ่าทำตั้งคอนเทนต์ไว้ว่า ไร่ละเกวียน สามสิบ ถังนะครับ นี่ครับตอนนี้ อ่าข้าวเริ่มตั้งท้องมีออกรวงบ้างครับ นี่ครับ แขกรับเชิญท่านเดิมครับ เจ้าของนาครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่านี่ครับคุณท็อป <laughs> ให้มี ไปเดี๋ยวพาชมข้าวครับ ข้าวตอนนี้ก็
โอ้จะโดนกูจับเนี่ยดูดิ
โอ้โห นี่แหละครับ
ลก
เขาบอก
ขนาดนี้ไม่ได้เดิน
อ๋อขนาดนี้ไม่ได้เดินนะครับ
ไม่ได้เดิน
ก็ไม่ได้หว่านข้าวบนคะนานะครับ ก็เลย เลย
ข้าวไม่ได้มีโบนัส
ข้าวไม่ได้มีบนคะนา อ่าอาจจะขี้เกียจตัดนิดนึงนะฮะโอ้ย พาชมข้าวครับผม ก็ คาดว่ายังไงนะครับ ดูออกจากทรงนี้แล้ว
ก็อาจจะคาดเป้าก็ไม่ได้เท่าไหร่ครับ
นี่อาจจะพลาดเป้าก็ไม่เท่าไรเนาะแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยไม่ขาดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ได้
นี่ครับพาชมข้าวครับผม เจ้าของนาแปลงนี้ก็ ปกติก็ ไร่ละเกวียนปกติครับไร่ละเกวียนยี่สิบสามสิบ มีบ้าง แต่รอบนี้ก็บอกว่าขอสักเกวียนสามสิบ แต่อันนี้นี่แหละครับ เห็นไหมครับเนี่ย วัชพืช ต่างๆพวกหญ้าลิเก หญ้าดอกขาว ยังไงนี่ครับมันมันขึ้นเพราะอะไรนะครับคุณท็อป
อ๋อ เหมือนทำเทือกไว้รอ คนอ่ารถรถที่เขามาดำเนาะมันแล้วก็นานไปนิดนึงที่แล้วก็ หญ้ามันขึ้นแล้วไงผมก็เลยเออเออไม่เป็นตัดไป
เออ ก็คุณท็อปอธิบายว่าเออเหมือน ตอนทำเทือกเนี่ยก็ทำเทือกไว้รอคนดำนานไปนิดนึงครับ เขานานมาดำอาจจะผิดคิวกันอะไรยังไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
หญ้ามันขึ้นไปแล้ว
หญ้ามันก็เลยขึ้นไปแล้วแล้วก็มาลูบอีกที ตอนที่เขาจะดำวันหนึ่ง มันก็ไม่ทันละ พอหญ้าขึ้นไปแล้ว ก็มีบ้างครับแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นี่ก็มีตามข้างคะนาแล้วก็ตามแปลงนานู่นตรงนู้นอะไรก็มีบ้าง
เดี๋ยวดูเลย เลยภาพ
โดยรวมก็โอเคนะครับเนาะ
ก็ได้
แปลงนี้พอได้ <laughs> เดี๋ยวมีอีกแปลงหนึ่งครับเพิ่งดำไปเมื่อได้ประมาณสัก สิบวันได้ยังเนี่ยดำ
ประมาณสิบวัน
ประมาณสิบวันครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมอีกแปลงหนึ่งครับเป็นจัดมินเหมือนกันครับ เบอร์ยี่สิบครับผม นี่ครับ พันนี้เขาบอกว่าผลผลิตเกินไร่เกินนา อย่างเทคนิค ผมอยากทราบเทคนิคครับคุณท็อป เทคนิคในการทำข้าวให้ได้ไร่ละเกวียนนะครับแบบฉบับของคุณท็อปอ่ะต้องบอกว่าแบบคุณท็อปนะครับ มันมีเทคนิคอะไรบ้างยังไงนะครับ
ไม่มีเทคนิคอะไรครับก็ใส่ใจในรายละเอียดทุกอย่างครับ
ใส่ใจในรายละเอียดทุกอย่างอย่างเช่นอันดับแรกเลยครับต้องอะไรบ้างนะครับ
ตั้งแต่พันธุ์ข้าวเลยพันธุ์ข้าวต้อง
อ่าพันธุ์ข้าว พันธุ์ข้าวอันดับหนึ่งแล้วก็อะไรอีกนะครับผม
พันธุ์ข้าวที่นาการ
พื้นนาเรา
พื้นนาเราเรื่องน้ำสำคัญเรื่องปุ๋ย
เรื่องน้ำเรื่องปุ๋ยการดูแลนะครับพวกนี้
การดูแลเอาใจใส่เรื่องถ้ามีโรคแมลงเราก็ต้องฉีดยาให้ถูกโรค
อืม
ประมาณ
ครับผม
วัชพืชอีกอย่าง
วัชพืชก็ต้องกำจัดให้อยู่เลยนะครับเนาะ
อ่ะแต่ครั้งนี้ ค่อนข้างจะเยอะเลย
อืมแล้ว
โอเค
พวกปุ๋ยเลยนะครับยังไงครับหนักปุ๋ยไหมเนี่ยที่ใส่แปลงนี้
แปลงนี้ตกไร่ละลูกกว่า
นั่นครับเห็นไหมครับสูตรลับอีกอย่างหนึ่งก็ ปุ๋ย
ใส่มากได้มาก
ใส่มากได้มากใส่น้อยได้น้อยครับแต่ใส่มากเราก็ต้องดูแลพวกโรคแมลงให้อยู่ใช่ไหมครับ
หลักๆก็หนอนกอครับถ้าใส่มาก
ฉีดไปกี่รอบแล้วนะครับหนอนกอ
สองรอบ
อ๋อหนอนกอฉีดไปสองรอบอันนี้เขามีโดนเองครับผม ก็ฉีดเองสบายครับ
ยาฆ่าแมลงก็ฉีด
อ่ายาฆ่าแมลงก็ต้องฉีด
ฉีดปกติแต่ที่ว่าเป็นหนอนกอติดตาม
อ่าครับผม นู่นอันนู้นก็สเมิร์ทครับที่ว่า มีในคลิป อ่าก่อนๆนี้ที่ผมถ่ายให้ชมนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเองครับ โอ้โหนี่เลยครับลิเก คณะใหญ่เลยครับ <laughs> แต่เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามาชมกันครับว่าตอนท้ายท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ตอนเก็บเกี่ยวผลผลิตจะได้ไร่ละกี่เกวียนครับ นี่ครับข้าวจัดบินเบอร์ยี่สิบ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ คุณท็อปครับผม <laughs>